นี้กระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้เปิดตัวบุคคลในภาพแห่งความทรงจำค่ะที่มีโอกาสถวายงานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2559 ค่ะ นี่คือบุคคลในภาพแห่งความทรงจำที่มีโอกาสถวายงานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินในภูมิภาคต่างๆเพื่อทรงงานดูแลราษฎร โดยนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบภาพสำคัญให้กับบุคคลดังกล่าวได้แก่ ภาพวันที่ 7 มีนาคม 2522 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาจังหวัดยะลาโดยนายวิวัฒน์โรจนะพิทยากรมีโอกาสถวายงานอย่างใกล้ชิด วันที่ 23 มีนาคม 2528 ทรงทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวาและวัชพืชต่างๆเพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรที่บ้านแหลมสแก จังหวัดสุพรรณบุรี โดยนายสุสันต์มลิทองมีโอกาสถวายงานอย่างใกล้ชิด วันที่ 14 สิงหาคม 2529 นำประสบกนิกรเก็บเกี่ยวข้าวแปลงนาสาธิตที่บึงไผ่แขกอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนายอารีวงศ์อารยะ ปัจจุบันเป็นรองประธานมูลนิธิ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช มีโอกาสถวายงานอย่างใกล้ชิด วันที่ 27 มีนาคม 2529 ทรงสาธิตการทำนาโดยใช้ปุ๋ยหมักที่บึงไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนายโชติแย้มแสง มีโอกาสถวายงานอย่างใกล้ชิด วันที่ 20 มิถุนายน 2537 พระราชทานธงประจำรุ่นลูกเสือชาวบ้านที่ค่ายอาสารักษาดินแดนจังหวัดบุรีรัมย์แก่นายภูมิชนวัฒนะ วันที่ 28 กันยายน 2544 ที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านปาตาตีนจังหวัดปัตตานี มีพระราชปฏิสันถานกับนายธีรพจน์หะอีอาแวที่มีโอกาสถวายงานอย่างใกล้ชิด และวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2548 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่วัดบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลา มีนางทักษิณาวารุณีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมเชิญชวนประชาชนร่วมถวายพระพรพร้อมน้อมนำพระราชจริยวัตรเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ